ก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องที่เมื่อวานนี้ได้มีการเสนอข่าวออกไปทางช่องเนชั่นระวังภัยแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องแอป
อืม ค่ะ
ค่ะ
แอปพลิเคชันนะคะ
ใช่ค่ะทาง Facebook ที่ว่าทำรูปเราให้เหมือนเป็นตัวการ์ตูนนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นไวรัสแต่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงเราไปพูดคุยกับทางคุณแชมป์ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแชมป์
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงคะรูปการ์ตูนฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งไหมคะ
<laughs>
<laughs>
คือ พวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นแอปที่หลอกเราอะครับว่า
อืม
เวลาเรา เขา มันมีลิงก์ให้กดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับก็คือพอเรากดเข้าไปปุ๊บ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ในความคิดเราอะนะครับว่า นึกว่ามันจะแบบว่าให้เราใส่รูปของเราเข้าไปเพื่อที่จะเมคออกมาเป็นรูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
ค่ะ
ครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ ก็พอเรากดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้ใส่ password อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ของ Facebook อะนะครับ
ต้องเป็น password Facebook เท่านั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ก็คือแอปนี้เนี่ยมันอยู่มันเด้งขึ้นมาจากเพื่อนของเราที่อยู่หน้าเฟซนะครับก็คือว่ามันมาเขามาโพสต์ที่หน้าเฟซเรา
อื ม ค่ะ
ครับ แล้วก็ พอเรากดเข้าไปเราก็นึกว่าเพื่อนเราเล่นแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการแบบว่าแชร์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนึกว่าเพื่อนเล่นแล้วก็ส่งต่อมาให้เราเล่นด้วย
ใช่ครับ ครับใช่
อืมพอกดเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงคะนอกจากให้ใส่รหัสแล้ว
พอกด ก็พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีเด้งขึ้นมาให้ใส่รหัสผ่านใช่ไหมฮะ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปพอใส่รหัสผ่านเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่สามารถที่จะ เข้าไปเล่นได้ครับ ก็เลยเราก็เลยผมก็เลยไม่ได้สนใจครับว่า
ค่ะ
มีอะไรต่อไหมแล้วผมก็ออกไปทำธุระของผมครับผมแล้วพอผมกลับเข้ามา แล้วก็พอมา on เฟซเข้าอีกรอบนึงอ้าวทีนี้เข้าไม่ได้แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับก็คือเหมือนกับว่า ทาง Facebook อะนะครับเขาแจ้งผมว่ามีการ login มาจากประเทศเวียดนามครับผม
ใช้ Facebook ของเราเนี่ย
ใช่ครับใช่
เล่นไปแล้วแต่ว่าอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ครับใช่
เขาขึ้นบอกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ
เป็นภาษาไทยครับผม
โอ้แจ้งเป็นภาษาไทยเลย
ครับใช่ก็คือพอเขาระบุมาอย่างนั้นเลยผมก็
อืม
เลยว่า มันน่าจะมีอะไรผิดสังเกตผมก็เลยรีบเข้าไปเปลี่ยนรหัส
ค่ะ
แล้วเขาบอกไหมคะว่าไวรัสตัวนี้นี่คือจะโดนเฉพาะตัวฟุ้งฟิ้งตัวนี้ไหมคะหรือว่าเป็น
ครับผม
จะโดนในลักษณะไหนบ้างอะคะ
ก็เท่าที่ผมดูเท่าที่ผมโดนมาก็คือพอโดนตรงนี้ปุ๊บผมก็รีบไปเปลี่ยนรหัสผ่านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละพอเราเปลี่ยนรหัสผ่านปุ๊บเขาก็จะไม่สามารถเข้าของเราได้
อื ม ค่ะคุณแชมป์คะทีนี้เราได้ถามคนที่ส่งลิงก์นี้มาให้ไหมคะว่าเขาเนี่ยเล่นก่อนแล้วหรือเปล่า
ครับผม ก็ ครับ ก็จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นการแท็กอะครับคือโดนแท็กมาโดยที่เขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อืม เป็นแท็กอัตโนมัติ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วไวรัสตัวนี้นอกจากเราจะเข้าของเราไม่ได้แล้วเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีอาจจะด้วย
อาจจะยังไม่ทันได้สร้างด้วย
ครับใช่คืออาจจะด้วยที่ว่าพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปเจอกับ
อื ม
แบบนี้เราก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็พอเราเจอปุ๊บเราก็รีบเปลี่ยนรหัส
แหมพอเปิดมาเจอว่ารหัสนี้กำลังเล่นอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนี้เป็นใครก็ตกใจเหมือนกันเนาะ
ครับใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
แต่ยังโชคดีว่าคุณแชมป์เนี่ยทิ้งไปไม่นานนะ
ครับใช่
ค่ะ
แล้วเราได้มีการแชร์กันไหมคะว่าในลักษณะอย่างที่คุณแชมป์โดนเนี่ยมีใครโดนอีกบ้างคะ
ก็ที่ผมเตือนไปปุ๊บเนี่ยก็มีคน โดนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็เคยได้ลองกดเล่นแล้วเหมือนกันแล้วก็ โดนแฮ็กรหัสผ่านเหมือนกัน
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็บางคนก็จะเปลี่ยนรหัสทัน
อืมค่ะ
ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้
อืมแต่ว่าคุณแชมป์พอกดเปลี่ยนไปแล้วตอนแรกที่กดเข้าไปที่ login แล้วใส่รหัสเนี่ยมันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เราจริงไหมคะ
ไม่มันคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าพอเรากดลิงก์ตามเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเขาเหมือนกับว่าเด้งขึ้นมาให้เราใส่ password อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมก็คือจะเป็นอีเมลของ Facebook อะนะครับก็เป็น username แล้วก็ให้เราใส่ password อีกรอบหนึ่งพอเราใส่ password เข้าไปปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ครับมันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้อะนะฮะก็
ก็คือไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูปการ์ตูนอย่างที่โปรโมทจริง
ครับใช่ใช่ ใช่ก็คือที่ในหน้ารูปอะนะครับในเราเขาเรียกว่าประมาณว่าเราใช้ความคิดของเราเองอะนะครับ
ๆค่ะ
คิดไปว่าอ๋อมันน่าจะเป็นแบบนั้นมันน่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อื ม ค่ะ
แต่พอเราเข้าไปทำจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ ทิ้งไปพอเราทิ้งไปก็กลับมาอีกทีก็โดน แฮ็ก password ไปแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
ยังโชคดีนะคะ
ครับผม
ใช่
ว่าที่ไหวตัวทันแล้วก็รู้ตัวเปลี่ยน
ใช่ใช่
password ได้ทันด้วย
ค่ะแล้ว
รวมไปถึงเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นๆต่ออีก
ครับผมก็แจ้งไปครับ
ค่ะ แล้วมีใครโดนหนักกว่าเราไหมคะ
ค่ะ
คืออาจจะรู้เท่าไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้มันเหมือน
อืม
เข้า Facebook ไม่ได้หรือเปล่าเออมีไหมคะ
มากกว่านี้ เออ ค่ะ
ก็เท่าที่ผมแจ้งเตือนไปไม่ว่าจะเป็น อาจจะโพสต์แจ้งเตือนไปที่ระวังภัยหรือว่าจะเป็นโพสต์ของในกลุ่มเพื่อนๆของผมอะนะ
ค่ะ
เขาก็จะยังไม่มีใครได้รับความเสียหายครับผม
อืม ก็คือยังไม่มีใครเสียหายหนักขนาดนั้นยังโชคดีนะคะว่าที่มีการมาเตือนกันผ่านทางเครือข่ายระวังภัยรวมไปถึงคุณแชมป์เองก็เตือนเพื่อนๆด้วยตอนนี้ถ้ามีคนส่งลิงก์ส่งมาให้เล่นแอปอีกเปลี่ยนรูปจะเปลี่ยนไหมคะคุณแชมป์
ก็คือเตือนไว้ก่อนครับใช่ ครับ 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 ใช่ อ๋อก็สงสัยก็คงจะต้องเข็ดแล้วล่ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะครับเพราะว่า เท่าที่ผมรู้มาคือเหมือนกับประมาณว่า ถ้าเขาเข้ารหัสผ่านเราได้แล้วเหมือนกับว่า อาจจะไปแบบขอยืมเงินใช่ไหมครับ
อื ม
ขอยืมเงินกับ
กับเพื่อนเราหรือคนสนิทของเราเนาะ
บุคคลที่แบบว่าใช่ใช่ครับผมใช่ประมาณนี้
อืม
แล้วก็จะทำให้เหมือนกับว่า
นะ
เสียเสีย เสียเงินไปโดยแบบว่าไม่นี่เลยครับ
ค่ะ น่าเห็นใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่โดนหนักขนาดนั้นแต่ยังโชคดีที่มีการเตือนกันทันนะคะยังไงต้องขอบคุณคุณแชมป์ที่เอาเรื่องนี้มาบอกกล่าวให้กับเราชาวเฟซได้รู้กันด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดี
สวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะที่เชื่อว่าหลายคนที่เล่น Facebook เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีไวรัสระบาดเหมือนกัน
ใช่ค่ะหลากหลายรูปแบบ
เนาะพอกดเข้าไปก็ส่งต่อส่งต่อไปเรื่อยๆนะเจอแบบนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยเวลามีลิงก์หรือมีแท็กอะไรส่งต่อกันมาก็ต้องพิจารณาก่อนที่จะกดเข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆด้วยนะคะ
ค่ะ